เอวังเสยมายา ตัมวานาติ ตัมวาเนยา ตัมวานาติ ตัมวาคโต เสมาคตัง ตัมวานิตโก เอวังเอหิ นาเคลื่อนโมถอนถอนตามเคลื่อนย้ายเคลื่อนย้ายเคลื่อนหลุดออกจากที่ พุทธังปัจจคามิ มา มา เดี๋ยว เอานางลงนี่ เอาหยิบมา ธัมมังปัจจคามิ หยิบ สังฆังปัจจคามิ หยิบห้าเที่ยว เข้าใจบ่ พอ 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 ไปเอาดินตัวนั้นมา ที่คอยเฮ็ดไว้น่ะ เอาวางไว้ ยาวเข้ามา เออ นะตัว เม ภันเต สังโฆ เอวังเสยมายา ตัมวาเนยา ตัมวาเนยัง ตัมวาคโต ตัมวาคตัง ตัมวาคตัสสะ ตัมวานิตโก เอวังเสยมายา ตัมวานาติ ตัมวาเนยา ตัมวานาติ ตัมวาคโต เสมาคตัง พุทธาเสมายัง ตัมวานิตโก เอวังเอหิ นาเคลื่อนโมถอน เคลื่อนย้ายเคลื่อนย้ายเลื่อนออกจากที่ พุทธังปัจจคามิ พอ พอ พุทธคือเก่า สามเที่ยว ธัมมังปัจจคามิ สังฆังปัจจคามิ เฮ็ดจังซี่สามเที่ยว แล้วก็เฮ็ดห้าเที่ยว สองเที่ยวแล้วนะ สุนาโต
โอ้ย คุณก็ว่าไปเฮ็ดเองล่ะ
สังโฆ เอวังเสยมายา ตัมวาเนยา ตัมวาเนยัง ตัมวาคโต ตัมวาคตัง ตัมวาคตัสสะ ตัมวานิตโก เอวังเสยมายา ตัมวานาติ ตัมวาเนยา ตัมวานาติ ตัมวาคโต เสมาคตัง พุทธาเสมายัง ตัมวานิตโก เอวังเอหิ นาเคลื่อนโมถอนถอนตามเคลื่อนย้ายเคลื่อนย้ายเลื่อนหลุดออกจากที่ พุทธังปัจจคามิ ธัมมังปัจจคามิ หยิบเสื้อ สังฆังปัจจคามิ อาว่า เม ภันเต สังโฆ เอวังเสยมายา ตัมวาเนยา ตัมวาเนยัง ตัมวาคโต ตัมวาคตัง ตัมวาคตัสสะ ตัมวานิตโก เอวังเสยมายา ตัมวานาติ ตัมวาเนยา ตัมวานาติ ตัมวาคโต เสมาคตัง พุทธาเสมายัง ตัมวานิตโก เอวังเอหิ นาเคลื่อนโมถอน ถอน เคลื่อนย้ายเคลื่อนย้ายเลื่อนหลุดออกจากที่ พุทธังปัจจคามิ เร็ว ไปฟัง ธัมมัง ปัจจคามิ สังฆัง ปัจจคามิ สุณาตุ เม ภันเต สังโฆ เอวัง เสยมายา สมุหเนยยา สมุหนา สมุหนาโต สมุหคตัง สมุหคตัสสะ สมุหนิสัพโพ เอวัง เสยมายา สมุหนาติ สมุหเนยยัง สมุหนาติ สมุหคโต เสมาคตัง พุทธเสมายัง สมุหนิสัพโพ เอวัง เอหิ นะเคลื่อน ถอน ถอน เคลื่อน ได้เคลื่อนออกจากที่ พุทธัง ปัจจคามิ จับ ธัมมัง ปัจจคามิ สังฆัง ปัจจคามิ พอ
เอา หุบ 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 หุบไปร่วมไว้อยู่ แล้วเอากระทงมาร่วมกันไว้เด้อ กระทงมาร่วมกันไว้ เบิ่งหมาดีๆ ก่อน
หยิบ หยิบสามเทื่อห้าเทื่อ
เอาหมวดเอามาทั้งหลังก็หุบ หุบมา
เอาออกเบิดเสา ปูตัวนี้ดึงออกได้อยู่บ่ดิ
เอาออกเบิดแหละ กระทงก็เอามานำ กระทงก็เก็บขึ้นมาหมด เอามารวมกันไว้พี้เด้อ โต้งเบิ่งก่อนใดบิดมา โอ้ ไว้ก่อนเพิ่นสิหยาดน้ำ ยามสิเมือไว้ ไกลคนได้หมาบ่เห็น คนบ่เห็นหมาเลย เออ ร่วมกันไว้ ร่วมกันไว้
ดึงเอาเลยจอย ดึงเอา เอ๊ะ ดึงไปพ่อไปดิ
ว่าท่ายกจังไหน ท่ายกบ่ทันเขียนได้สายสิญจน์บ่อยู่นี่ เป็นท่ายก
มา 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 ผู้ชายมา มาเขียนน้ำเร็ว
เบิ่งหมาจะมากินก่อน
ยังบ่พกไว้ก็ได้
เบิ่งหมาเด้อ เด้อ
ลักเอามา
วางเลย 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 วางเลย
มาห้องท่า จังไหน ห้องจังไหนนี่
พอดี
เอาไปอยู่
นี่มาเบิ่งวิธีฮอบพระ เอาสายสิญจน์เข้าพระเขาวิธีใดเนี่ย เขาเฮ็ดจักรอบ เขาเฮ็ดจักวิธี ท่ายกมันต้องฮู้
เอา อันนี้เอามาเฮ็ดหยังคือบ่ใส่เนี่ย
นี่เอามาบ่ใส่ โอ้ เอามาให้อย่างงาม ยังก็เป็นพลาสติกได้อยู่
นี่เพราะว่าขันน้ำมนต์มื้อคืน
โอ้ย